ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกาย พักใจ กับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ ชีวิตนิรันดร์ของเรากับพระเจ้าได้เริ่มต้นแล้ว ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่งต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมเต็มคุณด้วยการทรงสถิตอัศจรรย์ และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์พระบิดา เราโหยหาที่จะได้ขึ้นไปสูดอากาศบนแผ่นดินสวรรค์ ที่ซึ่งไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป ที่พระเมตตาคุณไหลล้นไปทุกหนทุกแห่ง เราอยากสัมผัสการทรงสถิต และชีวิตของพระองค์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในเราในแต่ละวันที่ผ่านพ้นไป ซึ่งดึงเราให้เข้าใกล้บ้านของพระองค์มากยิ่งขึ้นวิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 1-2 กล่าวว่า และท่านสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิต ใสเหมือนอย่างแก้วผลึก ไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้า และของพระเมสสโปดก ไปที่กลางถนนของนครนั้น และริมแม่น้ำทั้งสองฝั่ง มีต้นไม้แห่งชีวิต และใบของต้นไม้นั้นใช้สำหรับรักษาโรคของบรรดาประชาชาติ ไม่มีอะไรเหมือนกับแม่น้ำ มันสดชื่น ใสสะอาด ส่องประกายวิบวับขณะไหลเอื่อยๆผ่านหิน และไหลต่อไป มันนำชีวิตชีวาไปสู่ทุกที่ที่มันเคลื่อนตัวผ่านไป แม่น้ำบนสวรรค์หลั่งไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำนั้น ชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ไหลล้นจากพระองค์ลงมาสู่ถนนกลางเมืองสวรรค์ สิ่งใดก็ตามที่ทำให้โลกนี้กลายเป็นสถานที่แห่งความเจ็บปวด คับข้องใจ ไร้ค่า และพบกับความตาย พวกมันจะถูกแม่น้ำแห่งชีวิตสายนี้กลืนกินไป และที่นั่นยังมีต้นไม้แห่งชีวิตที่ออกผลดกตลอดเป็นนิจอีกด้วย อีกทั้งใบของมันจะรักษาทุกการแตกสลายในโลกนี้ และนี่คือคำสัญญานิรันดร์จากสวรรค์ พระเยซูทรงให้สัญญาแห่งอนาคตนี้ไว้ในเวลาปัจจุบัน พระองค์ทรงบอกกับฝูงชนว่า ผู้ใดก็ตามที่เชื่อในเรา สายธารซึ่งมีน้ำที่ให้ชีวิต จะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พร้อมด้วยการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้า ชีวิตที่ได้รับการรักษาจะไหลอยู่ในเราและผ่านตัวเราออกไป ในคืนนี้ หากชีวิตของคุณแห้งแล้งและหิวกระหาย จงวางใจในพระเยซูอีกครั้ง และขอให้พระองค์ทำให้ใจของคุณมีน้ำแห่งชีวิตอันแสนสดชื่น ไหลพุ่งออกไป ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็ม จากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้า โปรดเติมน้ำแห่งชีวิตให้เราเต็ม และไหลล้นออกไปด้วยการทรงสถิตของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระวิญญาณและชีวิตของพระองค์ทรงดำรงอยู่ภายในเรา พระเจ้าที่รัก พระองค์คือแหล่งกำเนิดชีวิตอย่างแท้จริง และวันหนึ่ง เราจะได้เห็นพระองค์อย่างชัดเจนด้วยตาของเรา จนกว่าจะถึงวันนั้น โปรดช่วยเราให้มีประสบการณ์กับชีวิต และฤทธานุภาพของพระองค์ภายในเราด้วยเถิดในยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 38 กล่าวว่า ผู้ใดก็ตามที่เชื่อในเรา สายธารซึ่งมีน้ำที่ให้ชีวิต จะไหลออกมาจากภายในผู้นั้นให้เราจบลงด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ เมื่อยามที่ชีวิตของเราแห้งแล้ง และจิตวิญญาณของเราหิวกระหาย โปรดช่วยเราให้เดินเข้ามาหาแหล่งน้ำพุแห่งการทรงสถิตของพระองค์เสมอ เราอยากดื่มน้ำแห่งชีวิต ที่พระวิญญาณทรงใส่ไว้ในเราให้เต็มอิ่มอยู่เสมอ เราไม่ต้องการสิ่งยังชีพจากแหล่งใด เพราะทุกสิ่งที่เราต้องการอยู่ที่พระองค์แล้ว เราอธิษฐานขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน